ฉันมีสิ่งเดียวที่อยากจะขอคือแค่ขอได้อยู่กับเธอ Baby ไม่ต้องร้องนะเธอเดี๋ยวคืนนี้นอนละเมออยากให้กอดฉันไว้เธอไม่ต้องไปไหนหากว่าเธอนั้นหนาวเพียงแค่จับมือฉันไว้ในทุกๆวินาทีที่เรานั้นเคยได้อยู่ด้วยกันมันทำให้ฉันคิดถึงเธอจนอยากเก็บเอาไปฝันแต่มาวันนี้เธอลาจากจนเราต้องห่างไกลกันแล้วสิ่งสุดท้ายของคำตอบคือเธอ
ตอนนี้ผมก็มาซักผ้าครับผมตอนนี้อยู่บ้านจ่าจำลองเอ้ยร้านจะต้องนะครับผมร้านจะต้องเอายางนะครับผมตรงข้ามก็เป็นนะนะเป็นร้านจ่าจำลองที่มีบริการเครื่องซักผ้ามีบริการเติมลมเติมน้ำมันเติมน้ำอะไรต่างๆนะครับผมน่าจะอยู่ที่ที่ที่นี่ทีเดียวนะครับรวมๆกันได้ก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้ก็คือร้านเฮต้องครับผมร้านเฮต้องที่เป็นร้านเก่าแก่นั่นแหละครับผมผมก็เมื่อก่อนผมอยู่แถวนี้ผมก็เนี่ยนะครับผมมาซื้อมาเซ็นนั่นแหละครับผมแต่ตรงตอนนี้ไม่ให้เซ็นนะครับผมไม่อนุญาตให้เซ็นเนี่ยมึงก็เชื่อเบอร์ทวงนะครับผมเจ้าของร้านก็ตึงมาเสมอนะครับผมสำหรับนะงดเชื่อเบอร์ทวง <laughs> นะครับผมร้านร้านร้านขายหลายอย่างเลยครับผมเย็นๆก็จะมี นะสกงไส้กรอกนะครับผมนะร้อนๆย่างๆกันนะครับผมนะโดยเจชน <laughs> นะครับผมไม่ต้องก็นู่นแชมป์ครับถ้วยแชมป์นะนักฟุตบอลนะครับผมถ้าเป็นนักฟุตบอลอยู่นะโอ้ยผมไม่เคยลืมหรอกครับนะแล้วก็มีบริการน้ำมันนะครับที่นี่จะบริการเป็นลิตรตอนฝั่งทางนู้นก็บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็เติมเป็นนั่นแหละครับมีสามสิบบาทนะครับผมถึงจะเติมได้น้ำมันถึงจะออกมานะครับผมผมก็แจ้งให้เข้าใจกันด้วยนะครับผมว่าว่าทุกวันนี้ก็นะครับผมก็เป็นทางระบบเขาที่ว่าต้องตั้งมาแบบนั้นนะครับผมนะขั้นต่ำก็สามสิบขึ้นไปนะครับผม แล้วก็มีเครื่องซักผ้านะครับบริการอันนี้ร้านต้องกับบริการเยอะนะครับผมมีเสื้อผ้ามีรองเท้ามีเกือบทุกอย่างเลยครับผมหัวทรงหัวเทียนอะไรมีหมดเลยนะครับผมอย่างนี้อย่างละหน่อยนะครับผมนะมาฝั่งนี้มั่งนะก็เมื่อกี้ก็เกิดนะครับผมนะเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับผมโดยระหว่างที่ผมถ่ายถ่ายถ่ายอยู่นะครับผมก็ได้มีเหตุการณ์รถชนนะครับผมรถชนกันอยู่ตรงนะร้านเจมดนะฮะขายน้ำปงน้ำปั่นอะไรนั่นแหละ นะครับผมขายเคฟด้วยนะนะฮะผม นั่นแหละมันมีอุบัติเหตุอยู่นะครับผม <laughs> เออตรงนี้นะครับนี่คือปั๊มน้ำมันอันนี้อันนี้ดีเซลนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเก้าห้า แก๊สโซฮอล์เก้าห้าอย่างต่ำสี่สิบไม่ใช่สามสิบผมพูดผิดขอโทษขออภัยดีนะสี่สิบอย่างต่ำสี่สิบขึ้นไปนะครับผมหนึ่งลิตรขึ้นไปนะน้ำมันถึงจะออกมาให้ท่านนะไปเติมลิตรยี่สิบตัวนี้ไม่ได้แล้วครับผมนะระบบมันมันมันแล้วแต่เครื่องนะครับผมบางเครื่องก็ใช้ได้บางเครื่องก็ต้องเติมสี่สิบบาทขึ้นไปนะขอโทษขออภัยกันด้วย นะสำหรับผู้ที่เติมเยอะๆ <laughs> อันนี้น้ำครับผมมีน้ำแร่ธรรมชาติด้วยนะนะห้องน้ำก็เข้าได้นะครับผมเข้าไปข้างในแต่ว่าต้องเรียกหน่อยดูหมาหน่อยนะครับผมหมาก็จะออกดุๆหน่อยนะเนื่องจากมันอยู่ในบ้านนะครับผม แล้วก็ฝากขอฝากไว้ด้วยนะครับผม
คิดฮอดอีกเพลงหนึ่ง
นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุนะครับผมที่คุณยายแกนะอุบัติเหตุทางสเล้งมานะครับผมผมผมก็ไม่รู้ว่ามาท่าไหนหรอกนะก็ชน ชนแล้วก็ชนแล้วก็เนี่ยกิ้งลงไปเลยครับผมแล้วหัวเข่าถลอกเปิกนิดหน่อยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับสำหรับเมื่อวันก่อนนะครับผมผมว่าจะเป็นข่าวสดแล้วทีนี้ผมไม่มีอินเทอร์เน็ตมันก็เลยกลายเป็นข่าวล่านะครับผมที่เก็บมาให้พี่น้องประชาชนได้นะครับผมได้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 ดูกันนี่แหละครับผมก็เจ้าหน้าที่ก็ถึงทุกคนนะครับผมทุกอย่างเรียบร้อยโอเค นะโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยครับผมเจ้าหน้าที่เอ่อสว่างนะครับผมลุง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 ชายนะครับผมหัวหน้าหัวหน้าเลยนะมาถึงก่อนใครเลยนะขอขอบคุณด้วยนะครับผมผมเองก็คงไม่มีเบอร์ใครตอนนั้นผมนึกอะไรไม่ออกนะผมก็ได้จะนั่งเฝ้าสถานการณ์ให้เจ้าหน้าที่มานะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็รถตู้ตรงนี้นะครับผม รถตู้ก็จะโอ้น่าจะเป็นเดินทางไปไหนสักอย่างนะครับมาจากกรุงเทพมหานคร นะครับผมนี่แล้วไอ้ตรงชนกันเนี่ยมันเป็นมันเป็นร้านนะครับผมร้านที่ทำทำทำพวกเกี่ยวกับรถตู้แหละอะไรนะ เกี่ยวประตูหน้าต่างอะไรสักอย่างนี่ที่เกี่ยวกับรถตู้นั่นแหละครับผมนะนะบริการผมก็ฝากไว้ด้วยนะฮะตรงข้างร้านเจ๊มดนั่นแหละ นะครับผมนะนี่ก็บริการมากมายหลายอย่างนะครับมีเคฟมีน้ำปั่นมีอะไรเนี่ยเด็กๆชอบทานร้านนี้ขายดีครับขายดีขายดีนะฮะแล้วก็มั่นใจในผมนะมาตรฐานนะครับผมในการขายนะครับผมถูกหลักอนามัยทุกอย่างเลยครับนะผมฝากไว้ด้วยนะครับผมเป็นร้านเจ๊มดนะอีดอนเองแหละนี่ครับนี่คือป้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับผมแกก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายหรอกนะก็เป็นแผลถลกถลอกกันไป โอ้มันก็นะครับผมก็ระวังระวังไว้นะครับผมก็ตายเพราะสเล้งนะครับผมก็หลายคนแล้วนะครับเพราะว่าบ้านเราเฮ้ยเพราะว่าบ้านเรานะครับผมมีแต่สเล้งนะครับผมก็ใช้รถใช้ถนนก็ระวังหน่อยเพราะต้องหันบ่อยๆหน่อยนะครับสเล้งนะใส่กระจกได้ใส่ไปนะครับผมเอาไว้มองหลัง อุ้ยใส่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 คนหนึ่งเบรกกูอีกคนหนึ่งก็จะสัมภาษณ์ เฮีย <laughs> ไม่ยึด อืมนะครับผมก็ขอขอบคุณไปด้วยนะครับผมระหว่างใครที่มาช่วยกันวันในวันนี้ในวันนั้นนะผมก็โอ้มาไม่ทันหรอกครับผมไม่ทันเหตุการณ์หรอกแต่ผมก็นะคุมสถานการณ์ได้เพียงเท่านี้แล้วครับผมแล้วก็เจ้าหน้าที่มารับช่วงต่อนะครับผมนะก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอช่อนะครับผมแล้วก็นะครับผมเจ้าหน้าที่นะสว่างบุญนะครับผมตรงลุงชายเลยครับผมนะ อยู่อช่ออช่อนะครับผมขอบคุณขอบคุณไปด้วยนะครับผมทุกคน
หนึ่งหรือบวกหนึ่ง
และเหตุการณ์นะครับผมเหตุการณ์นะครับผมที่ผ่านไปนะครับบริเวณนั้นก็เป็นนะครับผมก็จะอธิบายให้ดูแล้วกันครับระวังรอเจ้าหน้าที่นะครับผมรถตู้รถตู้นี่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 ก็อูนะครับผมอูร้านร้านร้านเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ชื่อช่างคมครับผมช่างคมนะซ่อมประตูนะฮะรถตู้อะไรนั่นแหละรถหน้าต่างประตูรถตู้อะไรเกี่ยวกับรถตู้นั่นแหละครับผมเราฝากไว้ด้วยนะครับที่นี่เรามีบริการนะครับผมหน้าต่างประตู นะมันเปิดไม่ได้ปิดไม่ได้มันขัดอะไรยังไงก็นะฮะเชิญเลยเชิญเลยเอายางเลยแล้วครับผมนะสถานีก็ตรงนี้แหละครับผมสำหรับร้านนี้นะผมขอฝากไว้ด้วยนะครับเป็นร้านที่นะฮะผมเปิดมานมนานแล้วเหมือนกันฮะแกแกเจ๊เจ๊เจ๊แกก็ศึกษาได้ได้อู้พะแรงนะครับผมเคยอยู่ตั้งแต่สมัยเจ๊เจ๊แก แกแกอยู่แบบนะครับผม
ในบางครั้ง
ตั้งแต่ต้นๆเลยแหละครับผมก็ผมก็ยืนยันความอร่อยได้ว่าผม
ไม่อาจ จะทนฝืน กับคำคืนที่ไร้ดวงดาว
แซ่บแซ่บแซ่บจริงนะอาหารเมนูแต่ละอย่างนะโดยเฉพาะนะฮะ เออน้ำปั่นอะไรนะ
ไฟดวงน้อยไม่อาจจะคลายหนาว
คาราเมลนมสดนะครับผมที่ผม ชอบมากเลยนะครับผมสำหรับร้านนี้หวานเจี๊ยบ
ของหัวใจ
<laughs> นะ อืมเฮดอนเฮดอนเฮดอนทำอะไรเนาะนะครับผมนะเฮดอนก็นะครับทอดปลากระบอกขายนะครับผมแต่ช่วงนี้ไม่ได้ทอดหรือเปล่านะหมดหมดหมด
กำลังใจ ที่พอประทัง ที่เคยมีความหวัง
<laughs> เออปลากระบอกครับ
ก็มาเปลี่ยนไป
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเป็นสักขีและพยานในวันนี้นะครับผมนะทุกคนก็ได้ปลอดภัยไปแล้วนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ผมจะพาไปต่อที่แหลมศอกกันนะครับผมระหว่างรอเครื่องซักผ้ามันหมุนนะครับผมไม่มีอะไร
วันเวลา ไม่อาจ รั้งใจ ไว้ ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้า
ก็เลยนู่นแหละเดินทางไปกินสุกี้ก่อนนะครับผมนะ ไปสุกี้บ้านบัลลังก์เลยนะครับผม
ได้แต่ภาวนาให้เธอ
นะบ้านลุงบัลลังก์กันแหละนะครับผมนะไปสะพานแหลมศอกอุ้ยไม่ใช่
อย่าท้อใจ
ก่อนถึงสะพานแหลมศอกกันแหละครับนะ
แม้วันนี้
อยู่บริเวณอ่าวขาม
จะโหดร้า
นะบ้านเรานะครับผม
ย แม้คำว่ารักยังกัดกินใช่แต่อีกบ่นานเท่าใดจะต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง โอ้ก้าวไป โอ้ โอ้ย โอ้ย วันที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส นั่งมองไปไร้ซึ่งทิศทาง มีเพียงฝันและมีเพียงหวัง เที่ยงไกล กำลังใจที่พอประทังที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป วันเวลาไม่อาจจุดรั้งใจ ไว้ ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจ ในวันนี้ จะ ร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกบ่นานเท่าไรเธอคงต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป ในคืนที่ฝนล่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้บางครั้ง จะโหดร้าย แแม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกบนนานเท่าไรเธอคงต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิต ต่อเติมพลัง ก้าวไป โอ้ทำไมมันหลายรอบเนี่ยกูจะจะขาดพอแล้ว ผ่านกี่วันเดือนปีแต่ฉันยังคงจำ ใจยังรักดนตรีถึงจะไม่มีคนฟัง ต่อให้คนทั้งโลกมองต่อให้ยืนไม่ไหวฉันยังต้องก้าวต่อไป อยู่ท่ามกลางเมืองหลวงมีรอยพันหมู่ดาวยังคงเดินหาฝันลงบนท้องฟ้าสักดาว ต่อให้คนไม่เชื่อฉันแต่ฉันเชื่อว่าฝันคงอยู่ไม่ไกลกว่านั้น พอแต่ได้ยินเสียงพิณและเสียงกลองเป็นคนตีตินมากินเป็นนักร้องแม้ใครจะมองว่าฉันดูต้อยต่ำมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วพูดออกว่าเดี๋ยวเจอกันไม่ค่อยวาสนาหรือเขียนความคิดให้คนฟังอาจจะเตือนจะช้าเพราะคนข้างหลังก็ยอมทำมันเหน็บมันหนาวหนาวถึงหัวใจเฝ้ารอวันนั้นวันถึงเส้นชัยรางวัลไปฝากเธอ โอ้ย ยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟเมืองหลากสี บอกตัวเองอย่าท้อคนที่แย่ก็ยังมี ใจมันบอกเสมอว่าสิ่งที่ทำกำลังดี คนที่บ้านยังรอให้กูได้มั่งได้มี ฉันขอพักใจไปอยู่กับไมค์และเสียงเพลงทุกคำที่ร้องเป็นช่วงทำนองมันบ่งบอกว่าฉันเองฉันขอเพียงเวลา ใช้ใจนำพา แม้ไม่เด่นไม่ดังยังเชื่อสักวันต้องได้ดีพอแต่ได้ยินเสียงพิณและเสียงกลองเป็นคนติดมากินเป็นนักร้อง แม้ใครจะมองว่าฉันดูต้อยต่ำมองขึ้นไปบนฟ้าเราพูดออกมาเดี๋ยวเจอกันไม่ค่อยวาสนาพอเขียนความคิดให้คนฟังอาจจะเดินจะช้าเพราะคนข้างหลังก็ยอมทำ มันเหน็บมันหนาวหนาวถึงหัวใจเฝ้ารอวันนั้นวันถึงเส้นชัยรางวัลไปฝากเธอ โอ้ย ก็บ่ได้รวยมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่กำเนิดออกมามีเพียงพรสวรรค์และพรแสวงที่นำพามือข้างซ้ายถือไม้แสงไฟกระทบหน้า บอกผู้คนข้างหลังก็บ่ได้ดีจะบอกคืนมาไว้เลยแต่งเป็นเพลงออกไปให้คุณนั้นได้ฟังบางทีก็แรปบางทีก็บางทีข่อยก็ใส่ท่อนลำบางทีเพลงข่อยนา อาร์ แอนด์ บี ผสมหมอลำให้คนได้หูได้คนได้จำว่านี่ละรุ่งรังสตูดิโอ ตีดินมากินเป็นนักร้องแม้ใครจะมองว่าฉันต่อยต่ำ มองขึ้นไปบนฟ้าแล้วพูดบอกว่าเดี๋ยวเจอกันไม่ค่อยวาสนาบอกเขียนความคิดให้คุณฟังอาจจะดังจะช้าเพราะคนข้างหลังก็ยอมทำผมเหน็บหนาวหนาวถึงหัวใจเฝ้ารอวันนั้นวันถึงเส้นใจรางวัลไปฝาก เธอ น้องนิดอุดรน้องพรคอนแก่ อุบลน้องแน่สาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องเงิน อำนาจเจริญน้องพินร้อยเอ็ดคนชื่อกระทิน น้องนรินทร์อยู่มุกดา ร สาวน้ำสกลสาวมนน้องคาย สารคามน้องงายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสม นครพนมน้องตาล ชัยภูมิน้องแง่คนนั้นสาววันนั้นน้องบัวลำพู คือทอทุกคนถึงดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหาก็บ่ได้แปลว่าลืมปวดรู้ ที่เคยไม่มาหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องงอนยโสธรน้อง งาม สาวบุรีรัมย์คนนางรองชื่อสองเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงาม ทุกงามจำได้เสมอ ถึงงานพรากใจอดเจอแต่หูแน่เด้อคือทอดทุกคน
ไปไปไปนู่นไปนี่นะครับผมแล้วก็เราก็กลับมาบ้านนี่แหละครับผมและนี่ก็เป็นต้นชะนีหน้าบ้านเองครับผมและเราทำการผ่าดอกเนาะ <laughs> เออในการผ่าดอกเราก็มีมากมายหลายวิธีแหละครับนะแล้วแต่จะพูดกันไปนะครับผมแล้วก็เป็นวิธีที่แบบผสมนั่นแหละผสม ผสมดอกผสมอะไรเกสรให้มันติดกันอะไรครับนะโดยสารพันนี้สารพันนู่นมาแปะกันไปกันนะฮะโดยผ่าออกซอยออกกันเลยครับผมซอยดอก นะฮะผมอันนี้เป็นต้นชะนีเล็กๆหน้าบ้านนะครับของประจิตนะครับผมประจิตขวัญจิตและของโชตินะครับกับลุงสมไม่ใช่ <laughs> ลุงลุงเอ่อนะสมชายก็ใช่นะครับผมนะแต่เป็นของ ก็ตอนนี้บริเวณนี้ทั้งหมดก็จะเป็นของนะฮะผมท่านสายชนนะครับผมนะบริการวิ่งรถตู้นะครับผมวิ่งตู้แล้วก็มีรถแมคโครเล็กนะครับผมแมคโครเล็กแล้วก็แล้วก็รถดำนั่นแหละครับผมบริวารบริวารรถดำทั้งหลายหลายๆนั่นแหละครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้งานเล็กงานใหญ่ทำได้หมดนะครับผมตอนนี้มีเยอะแยะมากมายหลายคันเลยนะครับผมได้ทำการอู้เดี๋ยวจะเอาดินผสมตรงนั้นเอาตรงนั้นมาผสมตรงนี้นะครับผมได้หมดแหละนะครับผมติดต่อเข้าไปนะครับผมจะเอากี่คันจะเอาทีมงานใหญ่ๆหรือจะเอาแมคโครเล็กนะครับผมได้หมดได้หมดจริงๆนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมรถตู้บริการรถตู้นะครับ จะทั่วไทยเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลุงเล็กไปด้วยนะครับผมรถตู้อีกหนึ่งรถตู้เออนะครับผมก็บริการเหมือนกันนะก็สายเดียวกันนั่นแหละครับผมนะ นะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมและระบบแสงสีเวทีนะครับผมดารานักร้องนะฮะทุกประโยชน์ทุกอย่างนะครับผมในระบบในงานนะผมจะจัดงานเล็กงานใหญ่งานยิ่งใหญ่หรืองานยิ่งโตนะครับผมนะผมฝากไว้ด้วยเลยจริงๆนะครับผมนะที่บ้านเมืองเรานี่ครับผมทีมงานประชุมซาวนะครับผมนะนะผมประชุมซาวตราดนะครับผมมีตราดมีตราดด้วยนะนะครับผมเนื่องจากเป็นคนตราดนะครับผมห่วงน้ำขาวนะครับผมนะพี่น้องเรานะชาวเอาใหญ่นี่แหละนะผมนะพี่น้องเราหมดแหละ <laughs> นะครับผมนี่นี่นี่ไอ้สองไอ้สองนะครับผมนะนะนะ ก็เป็นนะครับผม
ใส่
อะไรอะ
ใส่ไปหมดเลยนะ
เออเออโอเคตามใจเลยนะครับผมเมียเมียครับเมียมาช่วยคุยแป๊บนึงนะผมฝากไว้ด้วยจริงๆนะครับผมกับทีมงานเรานะครับผมนะอีเร็วๆนี้แล้วก็สำหรับวันนี้ในตอนเย็นนะครับผมคาราโอเกะนะครับผม
เมียชื่ออะไร
มี มีอะ
เมียชื่ออะไร
โอ้ BB เต้นแล้วครับการเต้นให้อบตอยู่นะครับเนื่องจากวันเด็กเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งข้ามไปนู่นนะฮะหรือวันเด็กนะครับผม
เฮ้ย มึงต้องโฆษณาด้วยสิ
อบตเดี๋ยวเดี๋ยว BB เต้นนั่นแหละครับผมนะก็เป็นภรรยาของเฮียชุมนั่นแหละนะครับผมน่ารักน่ารักขาวๆอวบไปแหละนะฮะ <laughs> ไอ้ไอ้ผัวก็รอไอ้เมียก็สวยนั่นแหละครับเข้ากันนะฮะเข้าแก๊ปเลยนะฮะผมยินดีด้วย
ใจอยู่
นะว่า
หยอกเก่ง
เออเออเออโอเคนะครับผมเนี่ยก็ BB เต้นนั่นแหละขาวๆนั่นแหละครับผมนะ BB เต้นทั้งหมดเลยไม่ไม่ได้มาจากที่ไหนนะครับผมก็จะจำไว้ด้วยนะครับผมนะเรื่องบุญบ้านที่ผ่านมาผมก็ไม่กล้าถ่ายนะครับผมเนื่องจาก
เต็นท์ใช่ไหมที่ขาวอ่ะ
ใช่ไม่ไม่ไม่มีสติกเกอร์ไงไม่มี BB ไง <laughs> เออเราก็ไม่มั่นใจแล้วเราก็ไม่ได้เห็นตอนไอ้ที่มาตั้งด้วยนะผมขอโทษขออภัยไปทีนะฮะก็
ก็บอกแล้ว
ทีมงานประชุมซาวนะครับผมเต็นท์สีขาวจำไว้เลยนะครับผมนะ BB เต้นนะครับผมหรือ BB เต้นดิอืม BB เต้นย้ำมาเลยนะครับผมงานนี้เที่ยวนี้ต้องเป็น BB เต้นเท่านั้นครับผมนะงานวันเด็กนะครับผมนะเชิญชวนด้วยนะครับผมที่อบตนะครับผมก็มีกิจกรรมมากมายนะครับผมการแสดงนะการแสดงของเด็กๆมีกิจกรรมนะครับละเล่นกันนั่นแหละตามประเพณีนี่แหละที่จะจัดกันไปนะครับผมนะ ส่วนจะนะในงานจะมีอะไรอีกทีนั้นเดี๋ยวผมก็ขอประชาสัมพันธ์อีกทีให้ได้ทราบกันแล้วกันนะครับผมนะส่วนตอนนี้ช่วงนี้นะครับผมเย็นนี้นะครับคุณช่วยช่วยด้วยแหละ <laughs> เชิญชวนด้วยนะครับผมนะที่แหลม แหลมเลย
มันงานอะไรก่อนงานปิดหรือเปล่างานเลี้ยงอะไรหรือเปล่า
เอาปิดไม่ปิดก็ไปดูได้แค่เพราะว่าเสียงก็นะดังกระจายกระจุยกระจายไปหมดเลยครับเขาไม่ได้ล้อมผ้านะครับผมไม่ได้เก็บตังค์ด้วยนะครับผมไปดูกันนะครับผมเอาใหญ่คอมโบใน
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่เหรอก็นักร้องเอาใหญ่คอมโบทั้งนั้นเลยนะครับผมในแนวรูปแบบที่คาราโอเกะนะครับผมมินิมินิคาราโอเกะมินิคอนเสิร์ตนะครับผมประมาณนั้นแหละนะผมก็มีแดนเซอร์นักร้องนางรำนั่นแหละมาให้ชมชมดูนะลำลำเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วที่นี่ชอบเต้นชอบลำนะผมแหลมสนและโป๊ะนี่แหละครับผมใครได้ยินเสียงก็รีบนะฮะผมยกตะกร้าหมากตามเข้ามาเลยนะครับผมยืนรออยู่นะครับผมนะก็นักร้องก็จากเอาใหญ่คอมโบนั่นแหละครับผมแล้วก็ศิลปินมากมายที่มาจากนะครับผมไหนๆนั่นแหละ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามีใครเหมือนกันนะฮะก็เชิญชวนด้วยนะครับผมก็เตรียมตัวเตรียมใจแล้วนะฮะโอ้ เหนื่อยครับลูกพี่อันนี้ก็เสร็จแล้วก็มาปัดดอกเลยนะครับอันนี้ขนทองนะครับผมเนื่องจากเก๋นะครับ
เออทองทิวต้องไปปัดดอกก่อนใช่ไหม
<laughs> โอ้นั่นแหละประมาณนั้นแต่ดอกไม่มีเยอะเท่าไหร่หรอกครับผมนะ
วันเนี้ย
อืมไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวผมจะตามไปกันแล้วกันใส่ยังไงก็นะผมพลาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเรื่องนี้นะ
อ้าวแล้ว ต้องไปส่งนะ
เออจะไปส่งนั่นแหละค่ะเดี๋ยวมา
เอาซาเล้ง
เออค่ะค่ะค่ะโอเคครับก็ฝากไปด้วยนะครับผมนะผมผมก็นะทองทิวชอบกระแทกนะครับกับกับป๊อปปี้นะครับผมหีทองแดงนะครับผม
ลองหันกลับไปมองเส้นทางที่มา เปิดหัวใจลองดูนั่นดาวเต็มฟ้า แค่กลับหลังแล้วเดินกลับคืนที่มา อย่าเพิ่งถอดใจ เดี๋ยวตะวันจะคืน